อ่าฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีชาว Socialcam ทุกคนแล้วกันนะครับ อ่า ตอนนี้เราก็เพิ่งกลับมาจากโรงเรียนนะครับได้ไม่นานหลังจากที่ช่วยงานชมรมลูกเสือ เออจริงๆแล้วงานอ่ะมันยังไม่เสร็จหรอก แต่พี่เลี้ยงอ่ะคนโตๆเขาให้กลับบ้านก่อนได้เพราะว่ากลัวเราไม่มีรถกลับ อืม จริงๆอ่ะเราก็อยากอยู่ช่วยงานต่อนะ ที่ว่าเราขอบคุณจริงๆนะที่มีงานให้เราทำแบบเออไม่ไร้สาระ มีงานทำก็สนุกไงมีเพื่อนได้คุยได้ทำงานไปคุยไปอ่ะ เออแต่วันนี้นะ เรากลับบ้านมาก็เหนื่อยยังไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวว่าจะไปอาบน้ำสักหน่อย อืมไม่ได้ถอดชุดเลยเนี่ยอ้อ เนี่ย อืมเดี๋ยวถอดก็จะถอดตะกร้อออกได้ เหนื่อยจริงๆนะฮะ ใครทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพจเราเลยครับ เพจข้าวมันไก่ธรรมะนะครับ แล้วก็เอ่ออย่าลืมยังไงอะบวกกับเพื่อนด้วยแล้วกันนะครับ อืม ถูกใจเพจเราเยอะๆนะครับ เพราะว่าเราตอนนี้เราก็ไม่มีอะไรทำนะฮะ อืมหลังกลับจากบ้านก็จะอาบน้ำก็จะกินมาม่าแล้ว มาครับกระป๋องนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ขี่รถ เอ่อกลับไปถึงก็ขี่รถออกไปซื้อ อาหาร นอกก็รู้สึกว่าร้านก็เริ่มปิดหมดแล้ว นี่มันดึกแล้วประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้วนะ เออสี่ทุ่มเก้าทีเองก็ ไม่รู้จะกินอะไรก็ต้องกินมาม่าที่เซเว่นนะ เออเราจะไปอาบน้ำเสร็จก็หามาม่ากินกันนะ บ๊ายบายนะ เจอกันคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์เพจเราเลยนะ บ๊ายบาย